ว้าวว้าวว้าว วิว เอ่อผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่เอ่อบนเขา ตรงเนี้ยนะเอ่อพระธาตุสี่คูบา อ่ามาครับ ถึงแล้วครับ เออเมื่อกี้นี้ผมแวะโลตัสตลาดบ้านแซมนะ อ่าแล้วก็ตั้งพิกัดเพื่อจะมาที่ดินแปลงนี้นะครับใช้ระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีเองไม่ไกลนะถือว่าสะดวกสบายมากเลยแล้วก็แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เอ่อด้านหน้าติดถนนความกว้างอยู่ยี่สิบห้าเมตรนะแล้วก็เจ้าของทรัพย์เนี่ยมีการถมแล้วนะครับถมไปประมาณครึ่งแปลงอะครับ เนี่ยจนถึงป่าแล้วจากป่าเนี่ยเลยไปอีกนะครับเออที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับสองร้อยสามสิบตารางวานะ เดิมเจ้าของทรัพย์ต้องการที่จะสร้างโกดังเพื่อที่จะรับซื้อลำไยนะครับอ่าไปไปมาก็เปลี่ยนแผน ก็เลยต้องการจะขายในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะด้านหน้าติดถนนนะส่วนเอ่อ ที่ดินหันไปทางทิศใต้นะด้านหน้าคือทิศใต้นะมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะนู่นก็เพื่อนบ้านนะแล้วก็วิ่งเข้าไปเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านนะครับ นี่นะ แล้วก็ด้านหน้าก่อนจะถึงที่ดินแปลงนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เลย เออพิกัดอยู่ที่ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผมนี่นะ จากตรงนี้นะครับ ไปจนถึงเสาไฟความกว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะ เนี่ยนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยสี่เมตรนะครับถือว่าปลอดภัยนะครับ นี่นะ อ่าก่อนหน้านี้มีคุณลูกค้านะครับ ที่โทรมาเพื่อที่จะ เอ่อให้ผมหาที่ดินเปล่าเพื่อที่จะสร้างบ้านเอง เอ่อก็มาเจอที่ดินแปลงนี้ลองพิจารณาดูนะครับก็ทั้งหมดหนึ่งไร่กับสองร้อยสามสิบตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดแสน ก็ผมหารออกมาอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ที่ดินเจ้าของถมแล้วถมไปประมาณครึ่งแปลงเลยนะครับ ความกว้างยี่สิบห้าเมตรส่วนความลึกเนี่ยผมลองวัดดูนะคร่าวๆอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ นี่มีแนวเขต อันนี้ผมเดินมาจากด้านหน้านะเดินมาเนี่ยประมาณครึ่ง ครึ่งแปลงอันนี้เจ้าของก็ถมเนี่ยคือครึ่งแปลงเลยนะครับจากด้านหน้าที่ที่เป็นถนนลาดยางนะเนี่ยตรงเนี้ยเขาถมประมาณครึ่งแปลงเลยนะมาถึงตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยไม่ได้ถม นี่ก็จะมีแนวหมุดตรงเนี้ยแล้วก็ตรงขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ผู้ชมชมในส่วนของอ่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะที่ถมขึ้นมา ถือว่าถมสูงมากๆเลยนะแล้วก็สามารถปลูกบ้านได้เลยเพราะว่า น้ำเป็นน้ำประปาหมู่บ้านไฟถึงนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ พิกัดอยู่ที่ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผม เนี่ยที่เป็นป่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของท้ายแปลง ตรงนี้ เพื่อนบ้านเขาน่าจะปลูกผักชีนะครับนี่ เนี่ยนะ เดิมตอนแรกผมไปเดินหาผมนึกว่าที่ดินเป็นแปลงนู้นครับปรากฏไม่ใช่ครับเจ้าของทรัพย์แจ้งว่าของฉันถมไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็ได้โทรคุยกับเจ้าของแล้วคือแปลงเนี้ยครับ เนี่ยแต่ตรงนี้เขายังไม่ได้ถมนะครับ นี่นะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยสี่เมตรครับผม เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงอ่าซึ่งผมเดินมาดูแล้วเออมีหมุดอยู่ครับ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นคุดแดง การเดินทางผมถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะ เออแปลงที่ดินห่างจากวัดพระพุทธบาทตากผ้าครับผมเพียงแค่สามกิโลเองครับไม่ไกลนะ ห่างจากตลาดบ้านแซมห่างจากโลตัสห่างจากเซเว่นเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ห้านาทีเองนะเนี่ยครับ อันนี้อยู่ท้ายแปลงแล้วนะเนี่ยมีหมุด ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงขึ้นไป เนี่ยที่ดินของเราที่เป็นป่าเนี่ยนะครับ เนี่ยให้ชมในส่วนของด้านหน้า อ่ะเรามาชมฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะ รู้สึกจะปลูกพวกผักชีต้นหอมนี่แหละ เนี่ยนะ อ่าก็ทำเป็นแปลงไว้เนี่ยนะครับ นี่มาถึงตรงนี้เนี่ยครับ ถึงตรงนี้ อันนี้ท้ายแปลงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับที่มันเป็นป่าเนี่ยนะครับ อ่าเจ้าของทรัพย์มีความประสงค์ที่ต้องการจะขายด่วนๆเลย เนี่ยนะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะ เอ่อฝั่งนู้นเขาปลูกมะม่วงแล้วก็ลำไยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผักชีนะ ที่ผมดูนะเนี่ยนะ เนี่ยของเราที่เป็นป่าเนี่ยนะครับ ถือว่าดีเลยครับ เออเจ้าของทรัพย์ก็ถมให้แล้ว ครึ่งแปลงเลย เออผมก็ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าเราเยอะมากๆเลยนะ เออเพราะว่าถ้าเป็นรถหกล้อเนี่ย ตอนนี้กำลังวิ่ง เพื่อที่จะถมดินเลยเพราะว่าตอนนี้เขาก็เร่งขายหน้าดินเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เนี่ยแปลงที่ดิน รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เออย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งครับผมพิกัดอยู่ที่ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผม เนี่ยแล้วก็ตรงขึ้นไป เอ่อชนกับเอ่อ ถนนลาดยางนะเนี่ยที่มีรถวิ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยเจ้าของก็ถมมาถึงตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย ถมประมาณครึ่งแปลงอ่ะ โอ้ถือว่าเยอะมากนะ อันนี้ผมเดินอยู่ในส่วนของ แปลงที่ดินเพื่อนบ้านนะของเราอยู่ด้านบนนะ เนี่ยนะที่เป็นหญ้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปนู่นแหละจน จนถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ ตรงต้นลีลาวดีนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็ ในส่วนของที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจการไฟฟ้าประปาไปรษณีย์ ห่างจากที่ดินนะครับเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเองไม่ไกลนะ ปึ๊บ เมื่อกี้นี่ผมโดนขึ้นบินเก็บภาพมุมสูง ถ้าชมภาพมุมสูงเนี่ยจะชัดเจน เนี่ยก็มาชนต้นลีลาวดี เนี่ยนะ ปึ๊บตรงนี้ก็เป็นหน้าแปลงละตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยเป็นถนนลาดยาง ด้านหน้าเป็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้านมะกอกพิกัดอยู่ที่ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนี่ครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะผมไม่บวกไม่เทินนะขอให้ทุกท่านสบายใจได้โอเคครับ ชมแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งนี่นะ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ ไปนะครับ